สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงชดาวจางมังกรคุณหมอพริตตี้เองนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าสารต้านอนุมูลอิสระนั้นช่วยดูแลร่างกายของเรายังไงกันบ้างนะคะ เอาง่ายๆเลยค่ะ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ อะไรก็ตามทั่วไปเนี่ยเขาก็พยายามที่จะมีส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระไม่ให้มาทำลายทำร้ายร่างกายของเราเซลล์เนื้อเยื่อเราอีกที คราวนี้ค่ะอนุมูลอิสระเนี่ยมีหลายแบบ ดังนั้นสารต้านอนุมูลอิสระก็เลยต้องมีหลายแบบเช่นเดียวกัน อนุมูลอิสระนะคะมีทั้งที่ทำลายในส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อไขมันนะคะกับส่วนที่ละลายในน้ำนะคะ ดังนั้นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยที่ถูกต้องถ้าเราต้องการที่จะเหมือน protect หรือว่าปกป้องร่างกายเนี่ยก็จะต้องมีส่วนที่สามารถต้านอนุมูลอิสระในเฟสนะคะที่เป็นน้ำอย่างเช่นในน้ำเลือดของเราเนี่ยนะคะสารต้านอนุมูลอิสระที่เรารู้จักกันดีเช่นวิตามินซีแต่ในขณะที่ถ้าเป็นสมองตายและสมองเป็นยังไงล่ะเนื้อเยื่อสมองเป็นเนื้อเยื่อไขมันทำยังไงดีนะคะก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระบางกลุ่มนะคะที่เขามีความสามารถในการที่ซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อไขมันเช่นกลุ่มวิตามินอ ีอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราจะเห็นได้ว่าในเมื่ออนุมูลอิสระมีหลายจำพวกสารต้านอนุมูลอิสระก็มีหลายจำพวกเช่นเดียวกันคราวนี้นะคะสิ่งที่เราพยายามที่จะช่วยเหลือร่างกายกันก็คือการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาหารเสริมทั้งหลายแต่มันก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาหารเสริมนั้นเวลาที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยการดูดซึมการย่อยต่างๆมันจะมีเขาเรียกว่า barrier นะคะก็คือปราการขัดขวางดังนั้นเนี่ยคุณกินเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอาหารเสริมเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอาหารเสริมเอาละแล้วยังไงกันดีล่ะทีนี้มันก็จะมีตัวช่วยอันนึงค่ะปัจจุบันนะคะมีนวัตกรรมอันนึงค่ะเป็นนวัตกรรมเครื่องดื่มน้ำนะคะน้ำกลุ่มนี้นะคะเขาเรียกว่าน้ำไฮโดรเจนก็คือเป็นน้ำที่มีนะคะแก๊สไฮโดรเจนที่เสถียรอยู่ในน้ำกลุ่มนี้จะมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระนะคะจากค่า โอ อาร์ พี Oxidation Reduction Potential ที่เป็นลบซึ่งก็คือถ้าเราต้องการที่จะศึกษาว่าเอ๊ะสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสามารถที่จะต้านได้ยังไงนะมันจะมีค่านี้แหละค่ะเป็นค่าที่เป็นเหมือนกับเอาไว้อ้างอิงนะคะ oxidation reduction potential อ่ะกลับมาที่น้ำไฮโดรเจนก็คือว่าในนวัตกรรมของน้ำไฮโดรเจนนี้นะคะเขาจะมีค่า โอ อาร์ พี ที่เป็นลบนอกจากนี้แล้วนะคะในเรื่องขององค์ประกอบโครงสร้างเนี่ยก็คือตัวน้ำเนี่ยและมีก๊าซไฮโดรเจนจะทำให้นะคะปลายทางก็คือโมเลกุลของน้ำเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายทั่วสารพางร่างกายได้อย่างดีได้อย่างเร็วได้อย่างทรงประสิทธิภาพว่าแล้วอยากรู้จักใช่ไหมคะว่าน้ำไฮโดรเจนนั้นเป็นแบบไหนกันบ้าง ถ้าอยากรู้จักนะคะ ต้องติดตามในคลิปถัดไปค่ะ หมอดาวจะมาขยายความให้ฟังว่า เอ๊ะ ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระจากน้ำไฮโดรเจนเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ